พี่ พี่ ค่าไฟเดือนนี้มันขึ้นอีกแล้วนะ แพงกว่าเดือนที่แล้วต้องเกือบพันอ่ะ
ก็เดี๋ยวพี่จ่ายไง พี่ก็จ่ายทุกเดือนนี่
หมวยจะบอกว่า พี่ประหยัดค่าไฟแล้วก็หาเงินมาให้หมวยใช้บ้างไม่ได้หรอที่ไฟมันแพงแบบนี้เพราะว่าลำโพงคอมแล้วก็ ดีดกีตาร์บ้าๆอะไรของพี่อ่ะ
โถหมวย พี่ก็อยากเป็นศิลปินบ้างอะ ไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นนักดนตรีกลางคืนอย่างเดียวสักหน่อย
พี่อาร์ต พี่อายุปูนนี้แล้วนะพี่จะไปตะกายดาวให้มันได้อะไรขึ้นมาวะ ทุกวันเนี้ยพี่แค่เล่นดนตรีกลางคืนอะ ยังไม่พอเลี้ยงหมวยเลยอะหมวยทำงานเสิร์ฟทิปหมวยยังได้เยอะกว่าเงินเดือนพี่เลย
หมวย ให้กำลังใจกันหน่อยไม่ได้เหรอ ทำไมต้องบั่นทอนกันด้วยวะ
ไม่มีหรอกนะพี่กำลังใจอะ มีแต่ความจริง พี่ไม่มีวันดังหรอก ทุกวันนี้แค่พี่มีงานทำมันก็บุญแล้วนะ ตั้งใจทำงานเถอะพี่เก็บเงินแล้วเราก็ ย้ายไปอยู่ห้องที่มันดีกว่าไอ้ห้องเนี้ยนะหมวยไม่อยากอยู่แล้วอะ ได้ สวัสดีค่ะสั่งเครื่องดื่มหรือยังคะ
ยังเลยจ้ะคนสวย
งั้นรับเป็นอะไรดีคะ
อืม ขออะไรก็ได้แรงๆเย็นๆมาให้เสียหน่อยนะ
โอเคค่ะงั้น เสียดูเมนูไปก่อนนะคะนี่ค่ะ
อุ้ย เมนูนุ่มจัง
เดี๋ยวให้พนักงานเข้ามารับออเดอร์นะคะ
โอเคจ้ะ
จับอะไรนักหนาวะ แก่ก็แก่ ทุเรศ รูปอยู่ได้
เป็นอะไรไอ้หมวย
หงุดหงิดอะแก
ทำไมวะ
คุยเสียที่ไหนไม่รู้อะแต่อ่างฉันอยู่นั่นแหละ แย่สกปรก
โต๊ะไหนเนี่ย
นี่นี่ น่ะโต๊ะหน้าเวทีนั่นน่ะ อืมแกเหม็นคนแก่อะ
หมวย โต๊ะเสียโต้งเลยนะเว้ย
ต้อง เสียต้องไหนวะ
ก็เสียโต้งเจ้าของค่ายเพลงอินดี้ไงวะ ค่ายหมาเรคคอร์ดอะ ศิลปินในค่ายอะโคตรเยอะเพลงดังๆตอนเนี้ยของค่ายเสียแกทั้งนั้นแหละ
รวยมากเลยเหรอวะ
รวยดิ แกคิดดูนะยอดวิวอะหลักร้อยล้านวิวทั้งนั้นเลย นี่ยังไม่รวมที่ศิลปินค่ายแกอะไปออกงานต่างๆนะเว้ย รวยปะล่ะ อืม พรุ่งเนี้ยเสียก็จะมาอีก
จริงเหรอแก
พี่อาร์ตไม่มีเล่นเนี่ยพรุ่งเนี้ย แกอ่อยไปเลยดีวะ ถ้าเสียเขาชอบแกจริงๆอะ รวยไม่รู้เรื่องเลยนะเว้ยหมวย
รวยไม่รู้เรื่องเลยเหรอวะ
โห วันเนี้ยแต่งตรงแต่งตัวสวยผิดปกติแฮะ
ก็ปกตินะ
พี่ว่า ชุดมันโป๊ไปไหมหมวยอะ วันนี้ไม่ได้เข้าร้านด้วยอะ พี่เป็นห่วง
โป๊ตรงไหน นี่พี่อาร์ตหมวยโตแล้วนะหมวยจะใส่อะไรก็เรื่องของหมวยปะหมวยดูแลตัวเองได้
แล้วจะหงุดหงิดทำไมเนี่ย ก็พี่เป็นห่วงไง อีกอย่างอ่ะ ยิ่งเมื่อคืนอ่ะโต๊ะเสียโต้งอ่ะพยายามแตะอ่างหมวยตั้งหลายรอบ แย่จริงๆเลย อุตส่าห์ชื่นชมว่าเจ้าของค่าย แล้วเป็นค่ายที่พี่อยากไปอยู่ด้วยอ่ะ แบบเนี้ย หมดศรัทธาเลย
ตื่นเถอะพี่ พี่เนี่ยนะจะมีปัญญาไปอยู่ค่ายเสียเขา ทำมาเป็นหมดศรัทธงหมดศรัทธา พี่ไม่มีปัญญาเองมากกว่า
เฮ้ยหมวย เกินไปไหม แล้วทำไมต้องออกโรงปกป้องไอ้เสียนั้นด้วย ที่พี่พูดอ่ะ ก็พี่เป็นห่วงหมวยเพราะหมวยเป็นแฟนพี่
เออรู้แล้ว รู้แล้วว่าพี่ห่วงก้าง ไปดิไปแต่งเพลงปัญญาอ่อนของพี่ไป คนจะแต่งตัวไปทำงาน แล้วก็อย่าเข้ามากวนหมวยอีกนะ ผมคาน สวัสดีค่ะ วันนี้เสียรับอะไรดีคะ
อืม โอ้ วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะ ว่าแต่ คนสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อหมวยค่ะ
โห ชื่อหมวย ชื่อเพราะซะด้วย เอถ้าคืนนี้เสียอยากให้หมวยดูแลเสียคนเดียวจะได้ไหมอ่ะ
อืม คงไม่ได้หรอกค่ะเสีย ก็ที่ร้านเขาไม่ให้พนักงานนั่งกับลูกค้านะคะ เว้นแต่ว่า
เว้นแต่ว่าอะไรจ้าน้องหมวย
ก็เว้นแต่ว่าเสียจะจ่ายค่าเครื่องดื่มให้หมวย แล้วก็จ่ายค่าแรงหมวยให้ร้านนะคะ
<laughs> แค่นี้เอง ไม่มีปัญหาจ้ะ เฮ้ย ไปจัดการสิ ไป จัดการมา
อืมสปอร์ตจังเลยอะค่ะเสีย เดี๋ยววันนี้ให้หมวยดูแลเสียนะคะ
ได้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 
หมวย ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ปล่อยพี่
อะไรกันหมวยไอเนี่ยใคร
กู ผัวหมวย
จริงเหรอหมวย ไอ้กระจอกเนี่ยนะ ผัวหมวย
ไปกลับห้องไปคุยกัน
พี่เลิกบ้าสักทีได้ปะ
ทำไมล่ะหมวย
ก็หมวยเบื่อ หมวยไม่อยากกัดก้อนเกลือกับพี่แล้วอะหมวยอยากสบายอะหมวยไม่ได้เกิดมาขี้เหร่นะพี่ หมวยแค่ใช้ความสวยของหมวยให้เป็นประโยชน์อะมันผิดตรงไหนหรอ
ก็ทุกวันนี้น่ะ พี่ก็พยายามอยู่นี่ไง
พยายามอะไร แต่งเพลงปัญญาอ่อนของพี่อะเหรอ หมามันยังไม่ฟังเพลงพี่เลยมั้ง ชาติหน้าไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่า หมวยอยากรวยตอนนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่รอจนแก่ หรือว่ารอจนตายอะ พี่กลับไปเถอะ หมวยจะอยู่กับเสีย
มึงได้ยินชัดแล้วนะ ผู้หญิงเขาไม่เอาอ่ะ หัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้าง ไป ไปไหนก็ไป
ตายเฮ้ยเสียต่างหาก
เฮ้ยอะไรวะ
มึงไหวไหมเนี่ย
มึงมาทำไมเนี่ย
สภาพอะไรของมึงเนี่ย มึงได้กินข้าวบ้างไหมเนี่ย
กูกินไม่ลงว่ะ
โอ้ยลุกลุกลุก
คือหมวยทิ้งกูไปอ่ะ
อืม กูรู้แล้ว จ้างไอ้มวยมันดิวะ มึงเก่งกว่านั้นมีความสามารถมากกว่านั้น แล้วเพลงอ่ะทำไมไม่แต่งต่อ งานก็ไม่ไปทำ แค่ผู้หญิงคนเดียวไม่ตายหรอกนะ
กูปลงแล้วล่ะ ชาติเนี้ย กูคงไม่ดังหรอก ศิลปินเหรอ
เออ ลุกลุก มึงลองลุกขึ้นสู้อีกสักตั้งดิวะ เดี๋ยวกูอยู่ข้างมึงเองกูช่วยมึงเองโอเคไหม
โอเค
ไป
หาอะไรกิน
เสื้อด้วย
เอ้ยนี่แหละเออชอบแบบนี้แหละ
ต่อไปค่อยลอก
ชื่นใจ
ตายแล้ว เสือโต้งสวัสดีค่ะ หมวยเธอสวยขึ้นเป็นกองเลยอ่ะ
นี่ หัดเรียกฉันเจได้แล้วนะ เพราะว่าตอนเนี้ย ฉันน่ะเป็นเมียเสียเขาแล้ว
อ๋อค่ะเจ๊หมวย
แหวน
ค่ะ
ถ้านักดนตรีคนนี้ลงอ่ะ ไปเรียกมาหาเสียเลยนะ
จัดไปเลยค่ะเสีย
ทำไมยังไม่มาที
เดี๋ยวหมวยมานะคะ พี่ทำไมเสียเขาเรียกแล้วพี่ไม่ไปอ่ะ ฮะเขาอยากคุยกับพี่นะแล้วน้ำหน้าอย่างพี่อ่ะจะมีปัญญาไปคุยกับเขาไหม
เฮ้ย เล่นตัวอย่างวะให้คนมาตามทำไมไม่ไป
มีธุระอะไร
เห็นเมียกูอะ บอกว่ามึงแต่งเพลงเหรอวะ <laughs> น้ำหน้าอย่างมึงแต่งเพลงได้เลยเหรอ เฮ้ย กูคุยด้วยไม่คุยด้วยวะ อยากเป็นศิลปินเหรอ น้ำหน้าอย่างมึงอะ เป็นแค่นักดนตรีไส้แห้งกระจอกกระจอกถูกแล้ว ฝันไว้สูงอะตกลงมามันเจ็บนะเว้ย
พูดจบยัง
กูจะบอกอะไรให้นะ เมียมึงอะโคตรเด็ดเลย กูซื้อหมามาเลี้ยง ค่าตัวแพงกว่าเมียมึงอีก <laughs>
เสียพรุ่งนี้หมวยต้องไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะหมวยอยากได้รองเท้าคู่ใหม่อะเสีย
อือฮึ
เสี่ยครับ
ไหน
ขออนุญาตครับเสี่ย
ขัดคอกูชิบหาย มึงมีอะไร
คือตอนนี้มีเพลงหนึ่งดังมากครับเสี่ยกำลังเป็นไวรัลเลยเสี่ย
มันมีค่ายยัง
อ่ายังไม่มีครับ
อืม ไปจีบมาอยู่ค่ายเราสิ
แต่อืม
แต่อะไร
ครับเสี่ยดูนี่ครับ
โห ร้อยล้านวิวเลยเหรอวะ อืม เอางี้ ทำยังไงก็ได้ นัดมันมากินข้าวกับกู ไปจัดการมาให้กู
ครับเสี่ย
อ้าวมาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ อยากกินอะไรอ่ะเต็มที่เลยนะ ฉันดูแลให้เอง
มีอะไรอ่ะ ก็รีบๆพูดมาเถอะ
ใจร้อนจังวะ คนกันเองทั้งนั้น ใช่ไหมหมวย เอาตรงเลยนะ ฉันอยากให้นายอ่ะมาอยู่ค่ายฉัน
สิ่งที่แกทำกับฉันน่ะ แกยังจะกล้ามาพูดเรื่องนี้อีกเหรอวะ
อืม คิดเล็กคิดน้อยจังวะ คนมันจะยิ่งใหญ่ ใจมันต้องนิ่งสิวะ นาทีเนี้ย จะมีค่ายไหนให้ค่าตอบแทนสูงเท่าหมานเรคคอร์ดบ้าง มึงอยากได้อะไร กูเนรมิตให้ บอกกูมาคำเดียว เดี๋ยวจัดให้หมดเลย
ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นแหละ เฮ้ยทอม กลับเถอะเสียเวลาว่ะ
กูจะคืนเมียให้มึง มึงจะว่าไง
ไม่อยากได้คืนหรอกนะ แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งด้วย
เออกูไม่ง้อมึงหรอกดังเพลงเดียวอ่ะมึงอย่าคิดว่ามึงเจ๋งนะ คนอย่างมึงอ่ะไปไหนได้ไม่ไกลหรอก ไอ้นักดนตรีกระจอกเอ้ย ทุย
เสีย ทำไมเมื่อกี้พูดแบบนั้นน่ะเสียจะคืนหมวยให้มันเหรอหมวยไม่ใช่สิ่งของนะเสีย
อย่ามากวนอารมณ์กูตอนนี้
ทำไมหมวยจะพูด อยู่ๆก็จะมาถีบหัวส่งกันง่ายๆเหรอหมวยไม่ยอมหรอกนะ
อีหมวย มึงอย่ามาเรียกร้องอะไรจากกูนะ มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะ มึงอ่ะก็แค่อยากมาเกาะกูแดก ตอนที่ยังไม่รู้ว่ากูเป็นใครนะแหม ทำยิงใส่กูนะมึงอ่ะ แต่พอมึงรู้อ่ะมึงก็เปลี่ยนสีมาอ่อยกู เหมือนหมาจรจัดมาขอข้าวแดกเลยนะ น่าสมเพชว่ะ
ไอเสียโต้งแกทำอย่างนี้ได้ยังไงวะพูดแบบนี้ได้ยังไงไอ้เลวคนอย่างแก ได้กูแล้วทำแบบนี้เหรอวะฮะ ไป
เฮ้ย
ไปฉันไม่ยอมนะเว้ยไป ปล่อยปล่อยกูปล่อยกูสิ เสียจะพาหมวยไปไหนอะ
กูก็จะเอามึงไปคืนห้องเช่ามึงไงไอ้หมวยมึงมาจากไหนอ่ะมึงก็กลับไปอยู่ที่นั่นแหละ
ไม่เอาอะหมวยไม่ไปเสียจะทำแบบนี้กับหมวยไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้ ผู้หญิงอย่างมึงอ่ะน้ำหน้าอย่างมึงอ่ะกูไม่เก็บไว้นานหรอกเว้ย
ก็กูบอกว่าไม่ได้ไง มึงได้กูแล้วอ่ะมึงจะทำกับกูง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้ใจเสียตัณหากลับเอ้ย
เอามันไป
ปล่อยปล่อยกูเดี๋ยวนี้ไป
ไปไป
ฟื้นแล้วเหรออีตัวดี
คุณเป็นใครอะ
ฉันก็เป็นเมียเสียโต้งนะสิ
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าแกก็เป็นเมียน้อยคนที่ร้อยของผัวฉันยังไงล่ะ
แล้วแกต้องการอะไร
ฉันก็แค่จะมาดูน้ำหน้าไอ้ตัวกาลากินีที่พาผัวฉันไปตายยังไงล่ะ แกอย่าคิดนะว่าฉันจะจบง่ายๆฉันเอาแกเข้าคุกแน่
เปล่า ฉันไม่ได้ทำนะ
ปฏิเสธไปเถอะฉันหาหลักฐานได้เมื่อไหร่นะแกเตรียมตัวติดคุกได้เลย อีกอย่างนะค่ารักษาพยาบาลทางเสียเขาจะไม่จ่ายให้แกแม้แต่บาทเดียว
เจ๊คะ เจ๊เจ๊เมตตาหนูเถอะนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะหนูหนูไม่มีอะไรเลย เงินค่ารักษาพยาบาลหนูก็ไม่มีอะค่ะเจ๊
อีตอแหลมึงอย่ามาโกหกว่าไม่รู้ว่าเสียมีเมียแล้วหน้าตามึงก็ไม่ได้ดูโง่นี่ แก่ข่าวพ่อขนาดนั้นมึงดูไม่ออกเลยเหรอว่าเขามีลูกมีเมียแล้วอะ แล้วกลิ่นเงินมันหอมยั่วยวนใจมากจะทำให้มึงไม่รู้ว่าลูกเขาผัวใคร แล้วมึงอย่าคิดนะว่ากูจะจบง่ายๆกูจะหาหลักฐานมาเอาเรื่องมึงให้ได้ หรือถ้าหาไม่ได้กูจะหาวิธีมาเอามึงติดคุกให้ได้
เจ๊ หนูขอโทษนะคะ
หมวย หมวย
พี่อาร์ต พี่อาร์ตพี่อาร์ตมาเยี่ยมหมวยเหรอ
หมวยเป็นไงบ้างอะ
หมวยเหรอหมวยหมวยไม่เหลือใครแล้วพี่ ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ พี่อาร์ตหมวยขอโทษนะที่เมื่อก่อนเคยดูถูกพี่ไว้อะ แต่ว่า เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมพี่ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะพี่ให้พี่ให้อภัยหมวยได้ใช่ไหม
หมวย พี่ยกโทษให้หมวยนะ แต่ให้เราสองคนกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ พี่ทำไม่ได้หรอก เรามาไกลกว่าจุดเดิมมากเลยอะ
แล้ว แล้วพี่จะให้หมวยทำยังไงอะหมวยไม่เหลืออะไรแล้วอะ ที่ไปหมวยก็ไม่มีอะ ถ้างั้น ถ้างั้นอย่างน้อยพี่อาร์ตพี่อาร์ตช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้หมวยได้ไหม ทางเสียเขาไม่ช่วยอะไรหมวยเลยอะ ส่วนอีเมียนเขาก็จะหมวยเข้าคุกอะนะพี่อาร์ตหมวยหมวยไหว้พี่อาร์ตก็ได้นะ
หมวยหมวยพอเอาเถอะไม่ต้องไหว้ละ เดี๋ยวพี่จะช่วยค่าหมอเอง หมวยรักษาตัวที่เนี่ย พักใจให้สบาย รักษาตัวเองให้ดี ส่วนค่าใช้จ่าย เดี๋ยวพี่จะรับผิดชอบเอง
ขอบคุณขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะ
หมวย พี่ขอให้หมวยอ่ะ หายดีแล้วต่อจากนี้ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่าโลภ อย่าอยากได้อยากมีไปซะทุกอย่าง จนยอมไปซะทุกอย่างยอมแม้กระทั่งศักดิ์ศรีของตัวเอง สุดท้ายหมวยจะไม่เหลืออะไรเลย แม้กระทั่งศักดิ์ศรีของตัวเอง เอาเป็นว่า พี่ขอให้หมวยโชคดีนะ